ตอนนี้เรา GPS เราพาเรา
ใจเย็นๆ
ตาต้องใกล้ๆหมาเฮ้ยเอา
ป๊าดูนู่นลิงยักษ์ที่น้องมาตาเห็น มาตาชาแนล สวัสดีค่ะน้องมาตาค่ะวันนี้น้องนากับน้องมาตานะคะ สวัสดีค่ะน้องมาตาค่ะสวัสดีน้องมานาค่ะ
สวัสดีค่ะมาม่าค่ะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะเนี่ยของเต็มเลย
จะไปป้อนอาหารลิงค่ะ
ป้อนอาหารลิงโมนาจะไปเที่ยวเหรอคะ
จะไปเที่ยว ไปให้อาหารลิง
เที่ยวไปให้อาหารลิงใช่ไหมคะ ก่อนเราจะไปให้อาหาร
ลิงค่ะ
เราก็เลยต้องจัดเตรียมอาหารไปให้ลิงใช่ไหมคะ
ตอนนี้น้องมาตาจะแย่งหนมอันนี้ของลิงกินแล้วนะคะ
เดี๋ยวค่ะที่ไหนรู้ไหม
ค่ะป้อนอาหารลิง
ใช่ค่ะ ก็คือไปให้อาหารลิงที่เขาหน่อนะคะ ที่นครสวรรค์เขาบอกว่าที่นั่นลิงเยอะมาก วันนี้ก็เลยพาน้องโมนากับน้องมาตาไปให้อาหารลิงนะคะตอนนี้เราเตรียมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมลูกต้องหั่นให้เขาหน่อยไหม
ใช่ต้องทำให้มันง่ายต่อการให้อาหารเพราะว่ามันอันตรายเขาอาจจะลุมเราได้
คือเวลาเราให้อาหารลิงคือลิงเขาไม่ได้อยู่ในกรงนะคะเขาอยู่แบบธรรมชาติทีนี้เราเวลาที่เราให้อาหารเขาอะนะลูกถ้าเราไปยื่นถึงมือเนี่ยลิงก็อาจจะแบบคว้าและอาจจะแบบมือเราอาจจะบาดเจ็บได้มันก็คือมีความอันตรายนะคะเพราะฉะนั้นเราแบ่งไปเป็นลูกๆให้เขาเลยเนาะแล้วเดี๋ยวไปถึงเราไปเทให้เขาเลยดีไหมคะ
โอเค
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจัดทำให้เป็นลูกๆเลยนะคะจะได้ง่ายสำหรับลิงค่ะ
กับลิง
จะไปกับลิง แล้วเราช่วยกันเลยนะ
ค่ะ
ป๊าป๊าสืบมาว่าลิงที่นี่เขาชอบกินถั่วมากเลยนะ
ก็เป็นขวดได้เหรอ
ใช่ป๊าก็เลยซื้อถั่วมา ให้เขาด้วย ว้าวงั้นน่ะ ไปถึงเราจะได้เทกองเลย
ห้ามใครแย่งลิงกินก่อนนะโอเคไหมคะ
ค่ะ
โอเคนะคะ
อยากกินแล้วหนูอะ
ไม่เอา อยากกินแล้วหนู
จะกินหนู
หนูจะกินแล้วเหรอ
นี่เรามี
นะโชว์ซิโชว์ซิ
ไหนมาตามมาดูที่นี่
เป็นคุกกี้แบบนี้ค่ะ เฮ้ยมากินแล้ว
หัวหน้า เอาไปให้ลิง เฮ้ย
อร่อยไหมลูกอร่อยไหม
อร่อยอ๋อ
อ๋อแล้วลิงจะได้กิน ตอนนี้เรา GPS เราพาเรา
บางครั้งเราก็ไม่เข้าใจ GPS เหมือนกัน ทางดีๆมีทำไมไม่พาเราไป
ทางเรามันเล็กลงเล็กลงนะ
เราก็อยากไปถนนใหญ่นะ คือระหว่างทางแล้วพาเรามาศึกษาธรรมชาตินะคะ ตอนนี้เราเจอถนนใหญ่แล้วนะคะ โอ้โห
เมื่อกี้คือหลง
โอเคค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงกันที่วัดเขาหน่อจังหวัดนครสวรรค์แล้วนะคะมาเจอลิงหรือยังลูก
เจอแล้วค่ะ
<laughs> ใช่นี่คนลิงเยอะมากเลยค่ะ แต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราให้อาหารลิงกันก่อนดีกว่า โอเคไหมคะ
โอเคค่ะลิงพร้อมค่ะ
พร้อมไหมคะ โอเค งั้นเราไปยกอาหารมาให้ลิงกัน
น้องมาตาจะไม่ร้องไห้เหมือนคลิปก่อนแล้วนะคะน้องมาตาจะบอกเพื่อนๆอย่างสนุกสนานเลยค่ะ
โอ้โห ลงมาตา เดี๋ยว มา เดี๋ยวเอาลูกแป๊บนึง เยี่ยมมากเลยค่ะน้องมาตา เราไปเอาอาหารในรถก่อน เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ
อย่าดื้อกับมันนะให้มันให้
อ่ะใจเย็นๆอ่ะหยิบได้หยิบไปโอเคน่ารักมากเลยลูก
อยากให้บ้าง
อ่ะใครเอามาอ่ะมาเอามา
เทเลยก็ได้นี่
วางเลยไหมตรงนี้เยอะ <laughs> หิวใช่ไหม เอาหนมไหมเอาหนมไหมอ่ะเอาปะ
เออ
พอก่อนพอก่อน
ต้องเดินใกล้ ตาต้องเดินใกล้ๆหมาเฮ้ยไม่เอา อย่าพึ่งสิลูก
<laughs> ต้องเดินใกล้ๆหมามา
หนูตัวเท่ามันน่ะมันก็คิดว่าเป็นลิงเหมือนกันดิ
ให้แล้วนะหนึ่งตะกร้าเดี๋ยวตะกร้าฝากคุณยายไว้ก่อนโอเคค่ะเราแจกอาหารไปแล้วหนึ่งล็อตนะคะ
เออโอเคเลย
โอ้เรามากินอาหารของตาแล้วนะคะ
ปลาค่ะ ลูกลิงอ่ะ
ว้าว
ทำไมมีลูกลิงอยู่บนนู้นด้วย
ใช่
อ่ะดูสิ
ไหนคะลูก
น่ะ
หลายตัวเลยเนาะอยู่ใกล้ๆกันนะคะระวังเพราะว่าเขาเห็นหนูตัวเท่ากันนี่เดี๋ยวมาม่าไปเอาของมาเพิ่มนะคะมาตาคอยดูก่อนนะ
ลองเคี้ยว
ป๊าดูนู่นสิค่ะดูนู่นค่ะลิงปีนต้นไม้
ไม่ได้ทำไมให้
<laughs> เพราะมันเป็นสัตว์ป่าลูกเราเข้าใกล้มากไม่ได้ลิงชอบกินอะไรมากที่สุดคะ
ลิงชอบกินถั่วมากกว่าขนมคุกกี้มันก็ชอบกินเพราะว่ามันไม่เคยกินค่ะ
ชอบกินขนมเหรอ ขนมอร่อยใช่ไหม หนูคอยดูหม่ามาให้เนาะกองตรงนี้หน่อยนึงอะ หม่ามาไปโยนตรงนู้นสักกองได้ไหม
เออไป
โอเค เดี๋ยวให้ตรงนี้แล้วกัน
จับ
โอเค หมดแล้วค่ะ ชอบลูกอ่ะ น่ารักมาก เนื่องจากว่าคือเยอะมากจริงๆอะนะคะ ถ้าเด็กๆมาก็ต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าถ้าเด็กๆถือขนมอยู่ในมือเนี่ยเขาเข้ามาแย่งเลย อาจจะอันตรายได้นะคะ ยังไงผู้ปกครองต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะ <laughs> ยืนดูอยู่ห่างๆแล้วกันเนาะเด็กๆนี่น่ารักแอบหลบอะลูก
Okay.
ก็กินถั่วจริงนะเนี่ยป๊าป๊านี่ไงถั่วที่มาตาเอามาให้เขาว่าลูกเขานั่งกินใหญ่เลย ชอบกินถั่วจริงๆด้วย กินใหญ่เลย
จนแกะเปลือกด้วย
แกะเปลือกด้วยเหรอ <laughs> แสดงว่าเขาชอบกิน
ว้าว
หรืออยู่ใกล้ๆหม่าม้านะคะ เพราะเดี๋ยวถ้าเขาตกใจแล้วเดี๋ยวเขาอาจจะวิ่งมา <laughs> นั่งคลองเลยค่ะ ไม่ไปไหนแล้วค่ะ ตัวน้องจะอร่อย <laughs>
เอา
หวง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  อย่าทะเลาะกันนะแบ่งกันกิน บอกดิเขากินยังไงคะโมนา
แล้วข้าปากเนี่ย
เข้าปาก อ๋อ ใช้มือใช่ไหมคะ อ๋อ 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 ใช้อย่างนี้เหรอ เขาอร่อยไหมอะโมนา
ตูดแดงอะมาม่าดูตูดแดง
เขาไม่ได้ใส่เสื้อผ้าไงว่าเขานั่งก้นเขาก็แดง มันเยอะมากค่ะ ก็คือยังมีอยู่บนเขาแล้วก็อยู่ตรงต้นไม้น้องมาตาเห็นไหมลูก
แล้วมันขึ้นไปได้ไง
ขึ้นไปได้สิก็รอลิงไต่ราวไงลูก มันก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปตามต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอา
แล้วมันตก นู่น
อ๋อเร็วปีต้นไม้แล้ว <laughs>
ไม่เป็นต้นไม้
การหนึ่ง
เดี๋ยวมันหัวแตก
อย่าปีนต้นไม้เหรอ
อย่าปีนต้นไม้นะระวังตกเดี๋ยวตกลงมาหัวแตกนะคะ
มันกระโดดไปแล้ว
เดี๋ยวไปแล้วเหรอ
เนี่ยอ้าปาก
กินไหม อ้าปากเลยเหรออ๋อลิงกินอย่างนี้นะคะ
Okay.
อ๋อไปยังกัน
ไม่แย่งกันนะคะ อุ๊ยลมเย็นอ่ะตรงนี้ลมเย็นมากเพราะว่าเป็นแม่น้ำเนาะ
อันนี้เรามาคือด้านหลังเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าส่วนไหนจะมีจุดหนึ่งที่ให้อาหารก็คืออยู่ตรงลานวัดอะค่ะอยู่ตรงหน้าวัดมีหลายจุดมากแล้วก็ตรงนั้นก็คือเหมือนอิ่มอะ <laughs> ตรงนั้นคือจะอิ่มนิดนึงแต่ว่าโซนข้างในยังไม่ค่อยมีใครเข้ามาค่ะ
ทะเลของลิง
ไม่ใช่ทะเล
โมนาบอกว่าทะเลของลิง
อ๋อทะเลของลิงอ๋อมีพี่มาตาเท่านั้นที่ฟังกันรู้เรื่อง อ๋อ
ระวังตกหัวแตกนะ
ลิงอ่ะเขาปีนต้นไม้เก่งกว่าหนูเยอะเลยลูกเขาไม่ตกหัวแตกหรอก
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บแล้วหัว เป็นจะมาแล้วน่ารักมากเลย
ไหน
นอนง่ายนอน
อ๋อนอนแล้วนอนบนต้นไม้เลย
เขาบอกว่าที่นี่อ่ะมี ลิงยักษ์
Huh?
แต่ว่าเราจะได้เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ของจริงหรือของปลอม
เขาบอกว่าเป็นของจริงอยู่บนเขาใหญ่เลย ป๊าป๊าดูข่าว เดี๋ยวเรา
ไปดูกันไหม
ไปดูกันไหม
ไม่กลัว
แต่ว่าไม่รู้เราจะมีโอกาสได้เห็นหรือเปล่าเนาะเราไปส่องดูแล้วกันเนาะ
เราไปดูกันเลยค่ะตามมาตาไปเลยค่ะ
โอเค ไปหรือจะอยู่กับลิงคะ แกล้งกันเลย
วันขี่หลัง
มันขี่หลังทับกัน และจุดที่ตอนนี้มาม่ากับน้องมาตาน้องโมนาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นจุดที่เขาบอกว่ามองขึ้นไปเป็นภูเขาแล้วเห็นลิงยักษ์ค่ะ
ภาพที่เห็นอยู่นี้ค่ะ คือภาพของลิงยักษ์ขนาดตัวเท่าคนหรือว่าพญาวานร
แต่ทีนี้เราก็ไม่รู้เนาะเพราะเราก็ไม่ได้เห็นกับตานะคะ ว่าจริงๆแล้วมีจริงหรือว่าอะไรยังไงนะคะเสพข่าวก็ใช้วิจารณญาณในการชมนะคะพอพูดถึงลิงยักษ์เด็กๆก็อยากรู้อยากเห็น <laughs> อยากรู้ว่าเป็นยังไงใช่ไหมคะลูกถ้าเขาไม่ออกมาเราก็รอดูไม่ไหวนะคะเนี่ยเราก็ต้องกลับกันก่อนนะคะลูกเนาะ
ลิงยักษ์ที่น้องมาตาเห็นก็คือที่น้องมาตาเห็นก็คือ
ที่น้องมาตาเห็นก็คือ
ภาพที่เห็นอยู่นี้ค่ะ คือภาพของลิงยักษ์ขนาดตัวเท่าคน
เห็นก็คือมันกินกล้วยอยู่แต่มันเป็นของปลอมแต่มันเป็นของปลอม
<laughs> ดูของปลอมไปแทนก่อนละกันนะคะโมนาเห็นไหมคะลิงยักษ์ตรงนู้นเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็นค่ะตัวใหญ่ไหมลูก
ตัวใหญ่ค่ะ
ตัวใหญ่ค่ะ <laughs> ดูตัวนั้นไปก่อนละกันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆเราที่นี่คือสวยจริงๆค่ะเขาหน่อก็ภูเขาสวยมากค่ะเป็นภูเขาหินเนาะ คือมองไปแล้วเราก็รู้สึกโอเคมันสวยแล้วก็เป็นแบบเป็นแนวยาวด้วยค่ะยังไงถ้าใครผ่านมาแถวนครสวรรค์มีโอกาสก็แวะมาเที่ยวที่นี่แล้วก็มาให้อาหารลิงกันโอเคไหม แล้ววันนี้นะคะมาม่ามาตาแล้วก็โมนาก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องมาตากับน้องโมนาด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องมาตาด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ